สวัสดีครับ ก็พบกับผม คนสติแตกเช่นเดิม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ไม่น่าจะยาว นั่นคือการเพิ่มคอนเทนต์ใน IS3 ในชื่ออีเวนต์ Integrated Lookback Another Tides ครับ แต่ผมจะไม่ได้พูดถึงวิธีเก็บแต้มและของรางวัลในอีเวนต์นี้นะครับ หลักๆจะพูดถึงสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน IS3 มากกว่า และของรางวัลอีเวนต์ คุณไม่จำเป็นต้องเล่น IS ก็ได้นะ เล่นไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกัน แค่ว่าถ้าลง IS จะได้ของรางวัลเร็วหน่อย และลง IS ที่ว่าก็ไม่ต้องลงที่ระดับ 18 ด้วย เล่นที่ระดับ0ระดับ 1 ก็ได้ครับ ถ้าคุณไม่อยากสติแตกแบบผม และคลิปนี้ผมจะพูดถึงแค่ระบบที่เข้ามาใหม่เท่านั้นสำหรับคนที่ยังไม่รู้ระบบเบื้องต้นของ IS3 ก็สามารถดูคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วได้เลย แต่มันเป็นคลิปช่วงเปิดช่อง เพราะฉะนั้นถ้าคุณภาพมันค้านสายตาก็ขออภัยครับ ช่วงนั้นผมทำได้เต็มที่แค่นั้นแหละ จริงๆ ตอนนี้ก็ไม่ต่างกันนะ งั้นเรามาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่าครับ เนื้อหาที่เพิ่มมาใน IS3 หลักๆ คือ เพิ่มระดับความยากจากแต่เดิมมี 15 ระดับ ตอนนี้เป็น 18 ระดับแทน และตั้งแต่ระดับ 16 ขึ้นไป จะมี mechanic ใหม่เข้ามาด้วย งั้นเรามาไล่กันไปทีละอย่างครับ ในระดับ 16 เราจะเริ่มเกมด้วย relic ชิ้นใหม่ คือ Forsteller Genotype และหลังจากชนะการต่อสู้ จะมีโอกาสได้รับ Evolutionary Gene และ Evolutionary Genome ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิด mechanic ใหม่ใน IS3 คือ Mechanic Evolution แต่เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันอีกทีครับ ในระดับ 17 สถานะ Rejection จะกลายเป็นสถานะ Composite Rejection ครับ สรุปสั้นๆครับ แต่เดิมสถานะ Rejection ที่เป็น debuff 1 ชนิด ตอนนี้มันจะเอา debuff 2 ชนิดมารวมกันเป็นชนิดเดียวแทน และผมบอกเลยว่า ไอ้ระบบเชี่ยนี่แม่งส้นตีนมาก ต่อให้มี Evolution มาช่วย มันก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าไอ้ debuff แบบ double ดูเบาบางขึ้นมาเลยนะ และเพราะมันเป็นการจับคู่ debuff ทำให้จากที่ตอนแรกมันมีแค่4 debuff พอนำมาผสมจับคู่กัน กลายเป็นว่ามันงอกมาเป็น6 debuff เฉยเลย และระดับ 18 ศัตรูประเภท Elite และ Boss พลังโจมตีบวก 30%และจะได้รับความเสียหายกายภาพและ art เบาลง 50%เป็นเวลา 20 วินาทีหลังจากเกิดมา โดย buff ลดทอนความเสียหาย 20 วินั้น สามารถสังเกตได้จากรอบตัวของศัตรูที่จะมีวงสีแดงรอบตัวครับ และคุณรู้ไหมครับ ว่าศัตรูที่มี 2 phase เวลามันขึ้น phase ใหม่ ไอความสามารถนี้มัน reset ด้วย ตอนผมเก็บ footage แล้วเจอบอส1ระดับ 18 ครั้งแรกกูร้องเอ้า เอ้าเลยนะเว้ย แบบเฮ้ย ขึ้น phase 2ทำไมมันมี buff ลดทอน damage วะ แต่อิชาบารามันไม่ reset นะ ตอนเปลี่ยนร่าง คนใน Discord ผมลองมาแล้ว และผมบอกเลยว่า ไอ้ buff ที่พวกมันได้รับ มันไม่ใช่เรื่องตลก ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่า กระสุนของ EW จะโจมตีศัตรูประเภท Elite และลด HP มันได้แค่ประมาณ 1 ใน 10 เอง แต่เดิมพวกมันก็ถึกจะตายอยู่แล้ว มันยังจะถึกได้มากกว่านี้อีกเหรอวะ ผมไม่อยากนึกเลยว่าถ้าเจอด่าน Out of Control ในระดับ 18 ผมไม่ช็อกตายเลยเหรอวะ ต่อมาก็คือ Mechanic ทุยต่อมาคือ Mechanic ใหม่ครับ ไอสัตว์ตะกี้กูเก๊กเสียงทำไมวะ กับ Evolution ซึ่งจะเป็น Mechanic ที่จะทำงานเฉพาะระดับความยากตั้งแต่ 16 ขึ้นไป โดยเราต้องใช้ Mechanic นี้เป็นตัวช่วยเพื่อเอาชนะความยากระดับเสียสตินี้ครับ โดยผลจาก Relic Fosterer Genotype จะทำให้ Operator ที่ติดสถานะ Rejection สามารถ Assimilate หรือดูดซับ Operator ที่เป็นปกติใกล้เคียง 2 คนได้ หากดูดซับสำเร็จ Operator ที่ติดสถานะ Rejection จะได้รับสถานะ Evolution จนกว่าจะจบการต่อสู้นั้นครับ โดยสถานะ Evolution นี้จะทำให้ Operator นั้นไม่รับผลจาก Rejection ได้รับ Sanctuary 35%และจะโจมตีไม่สน Defense และ Resist ของศัตรู 35%โดยสามารถสังเกตสถานะนี้ได้จากออร่าสีทองรอบตัวครับ และต่อให้นำออกจากสนามและลงใหม่ Operator ตัวนั้นก็จะยังติดสถานะ Evolution อยู่ครับ ทำให้ไม่จำเป็นต้องนำ Operator 2 ตัวไปให้ดูดซับใหม่ด้วย โดยหากรอเวลาลงสนามใหม่ Operator ที่ Evolution แล้วจะมีขอบสีทองติดอยู่ครับ โดยกระบวนการ Evolution นี้ไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับการลงครับ จะลงตัวติด Rejection ไปก่อน และลงตัวปกติ 2 ตัวที่หลังก็ได้ หรือจะลงตัวปกติ 2 ตัวไปรอ และลงตัวติด Rejection ไปที่หลังก็ได้เช่นกัน แต่ Mechanic Evolution นี้มันมีข้อเสียอยู่ คือตัว Operator ปกติที่เราเอาไปให้ดูดซึม มันจะติด Rejection แทนจนจบด่านครับ แปลว่าถ้าเราต้องการให้ตัวติด Rejection เข้าสู่สถานะ Evolution เราก็ต้องนำ Operator ปกติ 2 ตัวไปสังเวยนั่นเองครับ และ Operator ปกติที่ติด Rejection เพราะกระบวนการ Evolution นี้ เราไม่สามารถนำไป Evolution ได้ครับ โดยเราจะ Evolution ได้ก็ต่อเมื่อ Operator นั้นติด Rejection มาตั้งแต่ต้น ไม่ใช่ติดมาระหว่างต่อสู้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณวางตัวให้ดูดซับไม่ดี และเราวาง Operator ปกติที่ยังไม่ติดเชื้อ ที่มันยังแบกเราอยู่ ไปวางใกล้ๆตัวติดเชื้อ โดยไม่ได้ตั้งใจ Operator ปกติคนนั้นก็จะติดเชื้อจนจบด่าน ซึ่งเราแพ้ได้เลยนะ และอย่าเพิ่งลืมนะครับว่าเราเล่นกันอยู่ที่ระดับ 16 ขึ้นไปนะครับ มันไม่ได้ง่ายเลยนะเว้ย และก็มี trick ที่ผมไปรู้มา ซึ่งคนที่บอกก็คือประแจนั่นแหละ ขอบคุณประแจมากครับ คือถ้าเราวางโอเปอเรเตอร์ติดเชื้อตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปใกล้ๆกัน และถ้าวางโอเปอเรเตอร์ปกติ ให้อยู่ในระยะของโอเปอเรเตอร์ติดเชื้อเหล่านั้น โอเปอเรเตอร์ติดเชื้อเหล่านั้น จะทำการดูดซับโอเปอเรเตอร์ปกติตัวนั้นพร้อมกันครับ ซึ่งเป็น trick ที่ดีครับทำให้สามารถลดจำนวนโอเปอเรเตอร์ที่ต้องเอาไปสังเวยได้ แต่ต้องวางโอเปอเรเตอร์ปกติให้อยู่ในระยะของตัวติดเชื้อทั้งคู่นะครับ ซึ่งระยะของตัวติดเชื้อก็คือ 8 ช่องรอบตัวนั่นแหละ อย่างไรก็ดีครับ เราสามารถ Evolution นอก Combat ได้ และเป็นการ Evolution ถาวรด้วย ด้วยไอเทมใหม่ 2 ชิ้น คือ Evolutionary Gene และ Evolutionary Genome โดยไอเทมเหล่านี้มีโอกาสได้รับหลังจบการต่อสู้จาก node อะไรก็ตาม โดย 2 ชิ้นนี้จะทำงานเหมือนกันครับ ต่างกันที่จำนวนที่จะได้ Evolution เท่านั้น สำหรับ Evolutionary Gene เมื่อรับมาจะสุ่ม Operator 1 คนที่ติดสถานะ Rejection ได้รับสถานะ Evolution ถาวร ส่วน Genome จะเปลี่ยนจากสุ่ม Operator 1 คนเป็น Operator ทั้งหมดแทน โดย Operator ที่ได้รับสถานะ Evolution ถาวรนั้น จากกรอบสีม่วงที่ติดมาจาก Rejection จะกลายเป็นกรอบสีทองที่แสดงถึงสถานะ Evolution ครับทำให้นอกจากจะได้ buff ถาวรแล้ว เราก็ไม่ต้องเอา Operator 2 คนไปสังเวยให้กับตัวที่ติดเชื้อแล้วด้วยครับ แต่ไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้ Evolutionary ทั้ง 2 ชนิดนี้มากครับ อันนี้ผมพูดจริงๆนะ เพราะว่าโอกาส drop มันค่อนข้างน้อย โดยเฉพาะจีโนม ผมเล่นมาประมาณ 4-5 วันแล้ว ยังไม่เคยได้เลยสักครั้งเลย เพราะงั้นคิดซะว่าถ้าได้มาก็ดี ไม่ได้ก็เล่นตามปกติต่อครับ ก็จะมีเท่านี้ครับ กับสิ่งที่เพิ่มมาใหม่ใน IS3 ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Mission accomplished.
ผมว่าผมลืมอะไรบางอย่างว่ะ เหมือนกูลืมพูดถึงเรื่องเรื่องนึงที่อัปเดตเข้ามา อ๋อ มันอัปเดตไอ้หนูเฮียนี่ด้วยครับ แค่นี้แหละ